มาครับเปิดได้เร็วนี้ครับขอเสนอมิลิกครับเป็นตัวกองหน้าจากแพ็ค Club Selection นาโปลีแพ็คล่าสุดครับเป็น ซี เอฟ นะ Center Forward ครับตำแหน่งตามโปรไฟล์เนี่ยโอสูงสุดครับจะอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับถ้าลองขยับมิลิกครับไปเล่นเรียกว่ากองหน้าตัวต่ำหรือว่า เอส เอส เนี่ย Second Striker ครับจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับส่วนปีกซ้ายเนี่ยมิลิกก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะเพราะว่า stat เนี่ยแปดสิบห้าครับส่วนปีกขวาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมสำหรับมิลิกเราขยับไปดูที่ detail เล็กน้อยครับคุณผู้ชมกับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้เล่นถนัดเท้าซ้ายนะครับ player cost เนี่ย สี่สิบเอ็ด ส่วนเลเวลตันเลเวล ยี่สิบเก้า ครับขยับไปนี้ครับไปดู stat ภายในเกมของมิลิกครับเรียกว่าค่อนข้างโอเคในเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็การโหม่งนะเริ่มที่ Offensive Awareness ครับดูว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกเนี่ย เก้าสิบหก ครับ ball control ครับการควบบอลครับ เก้าสิบ dribbling ครับการเลี้ยงบอลเนี่ย แปดสิบสอง นะครับ tight possession หรือว่าการเลี้ยงบอลต่ำครับ เจ็ดสิบเจ็ด ครับส่วนส่งสั้นเนี่ย low pass เนี่ย แปดสิบสอง นะครับส่งไกลครับ lofted pass เนี่ย เจ็ดสิบสาม ครับส่วน finishing ครับการจบสกอร์เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ heading ครับการโหม่งเนี่ย เก้าสิบสี่ ครับส่วนลูกฟรีคิกครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับยิงโค้งหรือว่ายิง curve เนี่ย แปดสิบสาม นะครับความเร็วครับ speed เนี่ย แปดสิบเจ็ดส่วน speed ต้นหรือว่าพลังกระชากเนี่ย แปดสิบสาม นะครับแล้วก็ kicking power ครับสูงถึง เก้าสิบแปด เลยทีเดียวครับสำหรับมิลิกครับกระโดดครับ แปดสิบห้า ความแข็งแกร่งเนี่ย เก้าสิบห้า นะครับส่วน balance ครับ แปดสิบห้า เช่นเดียวกันครับความอึดครับอยู่ที่ แปดสิบแปด สำหรับมิลิกครับขยับมาดูด้านล่างครับเกี่ยวกับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะบางจังหวะก็จ่ายไม่ค่อยดีแต่บางจังหวะก็ค่อนข้างโอเคครับความแม่นยำก็ค่อนข้างโอเคนะเอาเดียวแน่เอานอนเนี่ยไม่ค่อยได้สำหรับมิลิกนะครับส่วนฟอร์มครับอยู่ที่ห้าก็ไม่ค่อยโอเคนะฟอร์มเรียกว่าการที่หัวมันจะตั้งเนี่ยค่อนข้างน้อยมากสำหรับมิลิกครับเราขยับไปดูที่สกิล passive ของมิลิกครับบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะมีทั้งหมด หก สกิลครับเริ่มมาที่ heading ครับเป็นสกิลเกี่ยวกับการโหม่งนะครับมี long range shooting ครับสกิลการยิงไกลนะครับมี knuckle shot ครับมี dipping shot ด้วยครับรวมไปถึง first time shot ครับจับบอลจังหวะแรกได้ดีครับรวมไปถึง gamesmanship ครับเกี่ยวกับการที่สามารถเรียกฟาวล์ได้นั่นเองสำหรับมิลิกครับส่วน playing style หรือว่าสไตล์การเล่นของเจ้าตัวครับเป็น target man ครับเป็นตัวที่สามารถพักบอลแล้วก็คลึงบอลเก็บบอลไว้กับตัวได้ดีสำหรับมิลิกครับก็ค่อนข้างโอเคครับสำหรับคนที่ชอบเล่นหน้าเป้าแบบโป้งเดียวจอดหรือว่าไม่มีหน้าเป้าในทีมครับก็แนะนำเลยตัวนี้ค่อนข้างโอเคในเรื่องของการจบสกอร์ด้วยเท้าแล้วก็การโหม่งเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะสำหรับมิลิกนะครับคุณผู้ชม สำหรับมิลิกตัวนี้ครับเป็นตัวจากแพ็ค Club Selection ของนาโปลีแพ็คหน้าสุดนะเป็นกองหน้าตัวเป้าของแพ็คเลยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับส่วนมิลิกครับมันจะมีเวอร์ชันของ base player ครับจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ส่วนตัว Club Selection ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ในเวอร์ชันของมิลิกนะฮะเราไปดูในความสามารถในการเล่นเกมรุกครับอยู่ที่ เก้าสิบหก เรียกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสไตล์เรียกว่า target man หรือว่าเป็นตัวที่เก็บบอลคล้ายๆพวกโอลิเวอร์ชีรูอะไรแบบนี้นะครับเป็นตัวที่รอจบสกอร์อย่างเดียวครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างคมนะถ้าได้แบบเข้าฮอตหรือว่ายิงจอๆอย่างแรงเนี่ยตัวนี้ยิงแรงด้วยครับการจบสกอร์ครับเก้าสิบหก ตัวนี้เนี่ยการจบสกอร์ครับเก้าสิบหกเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างคมครับถ้าได้จบด้วยเท้าซ้ายเนี่ยแถมตัวนี้ครับเป็นกองหน้า ซี เอฟ ที่ถนัดเท้าซ้ายด้วยครับเรียกว่าความร้ายกาจของนักเตะที่เท้าซ้ายเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับในเกมส่วนพลังการยิงครับอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยยิงหนักด้วยครับแถมมีสกิล passive เกี่ยวกับ long range shooting เข้ามาเกี่ยวเนื่องครับทำให้ตัวนี้เนี่ย ซ้ายเนี่ยยาวๆเลยครับซัดได้แบบมันเลยสำหรับมิลิกครับส่วนยิงโค้งกับอยู่ที่ แปดสิบสาม ก็เป็นตัวที่ยิงได้นะถ้าหลุดเดี่ยวไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกปั่นได้ปั่นซ้ายก็ดีครับปั่นขวาก็ได้ครับแต่มันคงปั่นนอกกรอบ สิบแปด หลาไม่ได้อยู่แล้วสำหรับมิลิกนะครับส่วนการกระโดดครับ แปดสิบห้า แล้วตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเล่นลูกอากาศได้ครับกับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรครับการหมุนบอลเนี่ย เก้าสิบสี่ ก็ค่อนข้างโอเคครับแถมมี skill passive เกี่ยวกับ heading เข้ามาช่วยครับทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โหม่งบอลได้แล้วก็โหม่งดีด้วยในเรื่องของการทำประตูด้วยลูกโหม่งนะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับมิลิกครับเป็นตัวที่โหม่งบอลได้ครับจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายก็โอเคเป็นตัวที่เข้าฮอตแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างหนาสามารถพักบอลได้สำหรับมิลิกนะไปดูที่การเลี้ยงครับจะมี ball control ครับ เก้าสิบ dribbling เนี่ย แปดสิบสอง รวมไปถึง tight possession เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ครับตัวนี้เนี่ยอาจจะเลี้ยงบอลไม่ค่อยได้ครับเลี้ยงบอลห่างตัวมากครับแต่การพักบอลการคลึงบอลการควบคุมบอลตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บบอลได้ดีมากในเรื่องของการทำจังหวะให้ปีกหรือว่ากองกลางตัวรุกเนี่ยสามารถเก็บบอลได้ดีมากสำหรับมิลิกนะฮะเราไปดูในเรื่องของการส่งบ้างครับ low pass ครับแปดสิบสอง ส่วน lofted pass ส่งไกลเนี่ยเจ็ดสิบสาม ก็ค่อนข้างโอเคนะเรื่องของการส่งก็เป็นตัวที่แปะ หนึ่งสอง ได้ปกติครับแต่ตัวนี้เนี่ยเปิดไกลไม่ค่อยได้แบบว่าบางจังหวะเนี่ยก็เปิดแบบเบาบางจังหวะก็เปิดแบบเบี้ยวนะสำหรับมิลิกครับแต่ก็สามารถทำชิ่ง หนึ่งสอง ปกติได้แปะให้ปีกหรือว่าแปะให้กองกลางตัวรุกสามารถทำเกมต่อเนื่องเนี่ยมิลิกค่อนข้างทำได้โอเคนะฮะไปดูเรื่องความเร็วบ้างครับความเร็วเนี่ยแปดสิบเจ็ดครับสุด speed ต้นหรือว่าพลังกระชากเนี่ยแปดสิบสามตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ช้ามากนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบว่าสายเร็วเนี่ยตัวนี้ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับไม่เหมาะมากที่สุดครับสำหรับมิลิก speed เนี่ยความเร็วเนี่ยแปดสิบเจ็ดก็จริงครับแต่เวลาเล่นจริงแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่เร็วเลยนะครับไม่เร็วเท่าแปดสิบเจ็ดครับประมาณแปดสิบต้นๆเท่านั้นครับกับความเร็วของมิลิกที่มีในเกมนะฮะเรียกว่าตัวนี้นะได้แค่แปะบอลแล้วก็เข้าไปรอฮอตจบสกอร์อย่างเดียวนะครับเลี้ยงเองไม่ค่อยได้สำหรับมิลิกครับเป็นตัวที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดในเรื่องของการเล่นเกมรุกค่อนข้างเยอะสำหรับมิลิกนะฮะไปดูในด้านของร่างกายบ้างครับความแข็งแกร่งครับเก้าสิบห้าส่วน balance เนี่ยแปดสิบห้าความอึดเนี่ยแปดสิบแปดเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยตัวนี้แข็งโป๊กครับเป็นตัวที่สามารถพักบอลได้ครับอย่างที่เรียนไปเนี่ยในสไตล์การเล่นของมันเนี่ยเป็นตัวที่ target man หรือว่าเป็นตัวที่สามารถเก็บบอลพักบอลกับตัวเนี่ยได้ดีมากสำหรับมิลิกนะฮะส่วน balance ครับแปดสิบห้าก็ค่อนข้างโอเคครับในเรื่องของการโดนเข้าปะทะเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่กระเด็นง่ายนะสำหรับมิลิกครับส่วนความอึดครับแปดสิบแปดก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นได้เต็มเกมครับแต่ถ้าเกมไหนครับเราใช้มันเยอะเกินไปเนี่ยเก้าสิบประมาณเก้าสิบปลายๆเนี่ยก็หมดแล้วสำหรับมิลิกนะฮะไปดูที่ skill passive ที่เกี่ยวข้องครับก็จะมีการโหม่งครับ heading เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะเรื่องของการโหม่งครับเป็น skill ที่เข้ามาสอดแทรกให้มิลิกเนี่ยเล่นลูกกลางอากาศได้ดีขึ้นนะครับมี long range shooting ครับเกี่ยวกับ skill การยิงไกลครับทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นเท้าซ้ายที่ยิงค่อนข้างแรงครับพลังงานยิงเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะครับเก้าสิบแปดแถมมี skill passive เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นทีเด็ดได้เลยในเรื่องของการยิงไกลหรือว่าการยิงที่รุนแรงสำหรับมิลิกนะฮะแล้วก็มี knuckle shot ครับมี dribbling shot ด้วยเรียกว่าลูกฮุกเนี่ย เจอบ่อยมากๆสำหรับมิลิกครับกดยิงดีๆเนี่ยฮุกตกพื้นเนี่ยโคตรอันตรายนะสำหรับบอกเลยนะสำหรับมิลิกครับแล้วก็มี first time shot ครับเกี่ยวกับ skill ที่ว่าจับบอลแรกได้ดีครับจับปุ๊บแล้วก็ซัดได้เลยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากๆสำหรับมิลิกฮะแต่มิลิกเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะนะเพราะว่าทั้งความเร็วที่ค่อนข้างช้าครับเป็นตัวที่ชอบลงมาต่ำส่วนเท้าขวาเนี่ยก็ไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่สำหรับมิลิกครับก็ประมาณนี้กันครับสำหรับมิลิกครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ